สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็มีรถเข็นรุ่นใหม่จากแบรนด์ Apramo มาแนะนำกันนะคะ มีชื่อรุ่นว่า Apramo Modul mini AUTO รุ่นใหม่ล่าสุดดีไซน์หรูจากประเทศอังกฤษ โดดเด่นด้วยการเป็นรถเข็นพับเก็บอัตโนมัติที่สามารถพับและกางได้ด้วยมือเดียวในหนึ่งวิ น้ำหนักเบาเพียง เจ็ดจุดเจ็ด กิโลกรัมเท่านั้นค่ะ เสริม bumper bar แถบกันชนแบบหนัง ช่วยให้ลูกน้อยมีราวพยุงสำหรับเวลาปรับเอนนั่ง ตรงนี้ชอบมากค่ะ หลังคาบังแดดที่สามารถขยายได้และป้องกัน ยู พี เอฟ ห้าสิบ ช่วยป้องกันไม่ให้ลูกน้อยต้องโดนแดดหรือฝุ่น มีซิปที่เปิดขยายได้ด้วยนะคะ รถเข็นรุ่นนี้จะเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบแมกเนตค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เขายังเป็นรถเข็นที่มีสัมผัสเนื้อผ้าที่นุ่มสบาย ได้รับรองมาตรฐานระดับสากลจากสถาบันทดสอบสิ่งทอประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตะกร้าใต้รถเข็นใหญ่พิเศษ ช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สะดวกในการขนสัมภาระขนาดท่องเที่ยวมากค่ะ รถเข็นรุ่นนี้เขายังสามารถถอดซักทำความสะอาดชิ้นส่วนผ้าได้ทุกชิ้น เพื่อรองรับทุกกิจกรรมบนรถเข็นของเด็กๆเลยนะคะ สามารถปรับพนักพิงด้านหลังให้แบนราบได้ด้วยนะคะ ด้วยผิวสัมผัสที่นุ่มสบายไม่ร้อน ระบายอากาศได้ดีไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ลูกนอนหลับสบายบนรถเข็นเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ เบาะ support รองต้นขา เขายังสามารถปรับเอนได้ตามสรีระของลูกน้อยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าบ้านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถเข็นลูกดีๆสักคัน ที่น้ำหนักเบาพกพาง่าย เหมาะสำหรับทุกการเดินทาง แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ ถูกใจแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ